วันเลี้ยงผี ก๊อฟ มึงรู้ใช่ไหมว่ากูเห็นผีมาตั้งแต่เด็ก เห็นจนกูชิน เดินสวนกันกูก็ทำเฉย เห็นยืนมุมห้องกูก็นอนต่อได้ แต่หลังจากงานเลี้ยงผีเมื่อเดือนก่อน ชีวิตกูเปลี่ยนไปเลยว่ะ งานทำบุญวันพระบุรุษที่บ้านมึงอะนะ ก็ดูปกติดีนี่หว่า คนทั่วไปเห็นว่าปกติ แต่กูเห็นนรก วันนั้นแม่กูจัดโต๊ะจีนเลี้ยงผีตายโหงทางสามแพร่ง ตามธรรมเนียมแก้บน กูเป็นคนยกถาดอาหารไปวางเอง หัวหมู ไก่ต้ม เหล้าขาว ของหวาน กูก็จุดธูปเรียกตามพิธี ปกติเวลาเห็นผี กูจะเห็นแค่หนึ่งถึงสองตัว เดินผ่านไปมา แต่พอธูปดอกแรกปักลงดิน มึงเอ้ย ผีมันมาจากไหนไม่รู้ เป็นร้อยๆตัว ผุดขึ้นมาจากดินบ้าง ลอยลงมาจากต้นไม้บ้าง สภาพแต่ละตัวคือดูไม่ได้ แขนขาด ขาขาด ไส้ไหล พวกมันรุมถึงอาหารบนโต๊ะเหมือนสัตว์ป่าหิวโซ กูพยายามทำใจดีสู้เสือ ยืนสงบนิ่ง แต่มีผีตัวหนึ่ง เป็นลุงแก่ๆ ผอมโซ ตัวดำเมี่ยม แกนั่งยองๆอยู่บนโต๊ะจีน มือแกกวาดข้าวเข้าปากอย่างตะกละตะกลาม แต่ตามึง ตาแกจ้องหน้ากูเขม็น แกแสยะยิ้ม ข้าวที่แกเคี้ยวร่วงออกมาจากแก้มที่เน่าเป็นรู แกพูดเสียงแหบๆว่า มึงเห็นกูใช่ไหม มึงเป็นคนเรียกกูมาใช่ไหม กูเผลอหลบตา นั่นแหละคือความผิดพลาดที่สุดในชีวิตกู เพราะการหลบตาคือการยอมรับว่ากูเห็นมันจริงๆ ลุงผีตัวนั้นแกหัวเราะชอบใจ <laughs> เจอแล้ว คนใจบุญ พอกูเก็บของกลับบ้าน คืนนั้นกูสะดุ้งตื่นตอนตีสอง กูได้ยินเสียงเคี้ยวแจ๊บ แจ๊บ ดังมาจากปลายเตียง กูลืมตาดู กูเห็นลุงคนเดิม นั่งอยู่ปลายเตียงกู ในมือแกถือแมวของกูที่เลี้ยงไว้ แกกำลังฉีกขาแมวกูสดๆ แล้วยัดเข้าปาก กูร้องลั่นบ้าน จะคว้าไม้ไปตี แต่แกหายวับไป ทิ้งซากแมวกูไว้เลียดสาดเต็มที่นอน แล้วเสียงแกก็กระซิบข้างหูกูว่า ไม่อิ่ม ของเส้นมึงหมดแล้ว กูไม่อิ่ม ตั้งแต่วันนั้น แกตามติดกูตลอด ไม่ใช่แค่แกนะ ผีตัวอื่นในงานวันนั้นก็ตามมาด้วย พวกมันมารอขอส่วนบุญ พอไม่ได้กิน มันก็เริ่มกินของรอบตัวกู หมาหน้าบ้านตาย นกตกมาตาย ล่าสุด แม่กูเริ่มป่วยออดๆแอดแอดแบบหาสาเหตุไม่ได้ กูเพิ่งเข้าใจคำว่าคนเลี้ยงผีก็วันนั้นแหละก๊อฟ คือถ้ามึงเริ่มเลี้ยงมันมื้อหนึ่งแล้ว มึงต้องเลี้ยงมันตลอดไป ถ้ามึงหยุด ในมึงนั่นแหละ ที่จะเป็นอาหารมื้อต่อไปของมัน ขอบคุณที่คุณยังอยู่ฟังมาจนถึงตรงนี้ ถ้าคุณยังอยากรู้ว่าเรื่องถัดไปจะเป็นอะไร พิมพ์คำว่าฟังต่อไว้ในคอมเมนต์ ผมจะกลับมาเล่าให้คุณฟังแน่นอน ฝากกดติดตามไว้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป